ให้พูดอะไร
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาดูรถอะไรจ้า
คันนี้ก็คือ สองร้อย เอส เอ็กซ์ ใช่หรือเปล่า มันก็เหมือนกัน มันก็เหมือน ร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ อะ ร้อยแปดสิบ สองร้อย ไม่ สองร้อย เอส เอ็กซ์ สองร้อย แต่ว่า แต่คืออะแต่คือกระจกข้างหลังก็เขียน ร้อยแปดสิบ แต่ ร้อยแปดสิบ มันต้องอยู่ในญี่ปุ่นไง เราไทยเอเชียเราพูดว่า สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะ
เอ อรู้จริง รู้จริง รู้จริง อ้าวแต่ว่ากระจกเขาร้อยแปดสิบแต่ว่าตรงนี้เขาสองร้อยนะ
จริงๆมันก็เหมือนกัน มันแค่ชื่อเรียก
อ่า มันแค่ชื่อเรียก
แต่จริงๆตัวถังมันก็คือตัวถังสองร้อยร้อยแปดสิบเหมือนกัน แค่ชื่อมันต่างกัน
อ๋อ
ชื่อต่างกันตามประเทศที่อยู่ ซึ่งร้อยแปดสิบอะต้องอยู่ญี่ปุ่น
ชื่อต่างกันตามประเทศ
ถ้าญี่ปุ่นก็จะร้อยแปดสิบ
อ๋อ แล้วสองร้อย
สองร้อยก็จะอยู่ในแบบเอเชียยุโรปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสองร้อยสี่สิบจะอยู่ในอเมริกามา
สองร้อยนั่นนั่นน่ะโชว์ความรู้ไว้หนึ่งที
มา ก็คือมั่วอีกแล้ว
ภายในนาดี้พวงมาลัยนาดี้เบาะบาย หัวเกียร์อะไรเอ่ย มองไม่เห็นแต่ว่าทรงดีมากนะฮะ ภายในสุดยอดสวยมาก
เพราะว่ามันเป็นตัวถังแบบ อันเนี้ยคือตอนแรกอะมิ้นสงสัยมากเว้ยว่าแบบร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยสี่สิบแม่งต่างกันยังไงวะ จนแบบต้องเข้า Google แบบอาจารย์ต้องหาว่ามันต่างกันยังไง
ไปหา
สรุปก็คือต่างแค่ชื่อ ตัวถัง
โอเค
ตัวถังแยกแค่สอง ตัวถังไม่รู้แยกไง แต่ว่ามันแยกตาม body รถที่แบบ มันจะมีสองประเภทแต่แบบเนี้ยมันก็จะเรียกว่า ประเภทแบบ อาร์ เอส สิบสาม
เอส สิบสาม
อาร์ เอส สิบสาม
อาร์ เอส สิบสาม อ่า คันนี้ก็ นั่นแหละครับ มากับ
มากับ Google
ล้อ เอส เอส อาร์
แต่ถ้าถามของแต่งไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ล้อ เอส เอส อาร์ เบรกเดิม ล้อขอบสิบเจ็ดมั้งอ๋อเออ ใช่ สิบเจ็ด สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด ขออนุญาตจับนิดนึงนะฮะ เพื่อดู อ่า ใช่ เป็นล้อสองชิ้น เดานะ อาจจะเป็นสามก็ได้ ออฟลึกมากเลยนะ มันเหมือนแบบ ตรงยุคอะเนาะ แล้วก็ทำออฟเซ็ตใหม่ สวย แล้วดู fitment ก็มีขูดซุ้มบ้างนิดหน่อย นี่ขนาดสูงนะครับเนี่ย ยังแบบนิดนึงเลย แล้วก็ล้อหลังอมๆหน่อย ยางน่าจะสองสองห้านะ ถ้าอมๆใส่อันนี้สองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบเจ็ด เบรกหลังก็เป็นเบรกนิสสันนะหนึ่ง pot หน้าสี่หลังหนึ่ง ตรงตามยุคครับของ ร้อยแปดสิบ สวยมากคันนี้ ภายในไฟตรงไฟท้ายคือใช่เลย ตรงตามยุคแล้วแต่ถ้ามองเราเรามองด้านข้างนะ โอ้โห สุดจะเวอร์วังอลังการ รูปทรงรูปลมโคตร คันนี้เหมือนมีแต่ง body part มาด้วยแหละ มันเลยดูแบบไม่โล้นไง
มันดูแบบ
มันดูมันเต็มอ่ะ
รวมเต็มเต็ม
เออ มันดูมันเต็มอ่ะ แล้วแบบเส้นสายมันใช่ นี่นะครับ เอาไปคัด โอ เอส อ๋อไม่ใช่กระลา โอ เอส นี่ ติดตามมันได้ที่แถวๆนี้แหละ สุดยอดจริงคันนี้